สวัสดีครับผมทีมเองซึ่งเมื่อวานผมได้ลองโพสต์รูปดวงจันทร์ไปซึ่งแน่นอนว่าใครหลายคนก็ไม่เชื่อ คิดว่าเชื่อไหมว่าพี่ถ่าย
ทีมเราบอกทีมกี่ครั้งแล้วว่าทีมอ่ะเข้าไปในวิกิพีเดียแล้วก็ก๊อปปี้ออกมาไม่ใช่เหรอ
ก๊อปปี้ออกมาไม่ใช่เหรอ
เห็นไหมหลายๆคนไม่เชื่อซึ่งวันนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้ดูซึ่งกล้องผมก็มีกล้องอยู่แค่ตัวเดียวก็คือกล้องถ่ายวิดีโอตัวนี้ทำให้ผมต้องพึ่งน้อง
ฟ้าใสค่ะ
ในการใช้กล้องอีกตัวหนึ่งในการถ่ายรูปดวงจันทร์เพื่อเป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นครับโอเคมันจะเป็นยังไงมาก่อนเลย
นี่นะคะ
ก่อนอื่นเลยก็คือเราก็ต้องเอาขาตั้งกล้องก่อนเพราะว่าแน่นอนว่ามือเรามันไม่นิ่งแน่นอนเอาตากล้องลุกลุกลุก
ขี้เกียจอ่ะไม่ไปได้ไหม
อันนี้เป็นการถ่ายสดเลย ไม่มีสคริปต์หรือบทใดๆทั้งสิ้น
อยากจะบอกว่าเมื่อยแขนมาก
เน่เน่ดวงจันทร์
มองไม่เห็นอะนู่นนู่นนู่น
ดวงจันทร์อ้าว
ซูมได้ไหมเนี่ย
มันซูมไม่ได้ซูมไม่ได้ในนี้ซูมไม่ได้ในนี้
โอ้โหทีมดูตรงนี้แล้วเหมือนดวงจันทร์สีแดงเลย
ใช่ใช่โอเคตั้งขาตั้งกล้องเสร็จเราก็ต้องเอาตัวล็อกมาล็อกกล้องซึ่งกล้องนี้เรายืมน้องฟ้าใสเข้ามาใช้ ในการถ่ายรูปดวงจันทร์ในครั้งนี้เพื่อเป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่ารูปนี้ผมไม่ได้ก๊อปจากอินเทอร์เน็ตนะครับ
ก๊อปปี้ออกมาไม่ใช่เหรอ
โอเค โดยกล้องของน้องฟ้าใสเป็นกล้องรุ่น Olympus Pen นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดก่อนข้อดีของกล้องรุ่นนี้คือมันเปิดหน้าต่างได้ขนาดนี้ซึ่งมันดีมากสำหรับถ่ายเซลฟี่นะแต่ว่า
ก๊อปปี้ออกมาไม่ใช่เหรอ
โอเคมาตากล้องตากล้องครับเดินเร็วครับ
จะจะให้เดินยังไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามา มามา
แล้วสูงขนาดนั้นแล้วเจ๊ฟ้าจะถ่ายยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดินเข้าหน้าต่างเดินเข้าหน้าต่างนี่เนี่ย
เออเดี๋ยวโฟกัสก่อนโอเคได้ละได้ละ
เนี่ยไอ้เล็กเล็กนี่คือดวงจันทร์แล้วกล้องตัวนี้มันโฟกัส touch screen ได้แล้วนอกจากนี้มันยังซูมได้ด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ซูมดิ
อันนี้มันอันนี้ปรับ exposure กดผิด
Oh my god
พอเราซูมแล้วมันก็จะได้เห็นดวงจันทร์แค่นี้ใช่ไหมแต่ว่าเรามีตัวช่วยอีกเดี๋ยวผมกลับมาสักครู่หนึ่งนะครับ
A few moments later.
โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งอุปกรณ์ช่วย ฟ้าใส
มาแล้วค่ะ
ไปหยิบอะไรมาเนี่ยอันนี้มันคือแว่นขยายตัวช่วยของเราเองครับภาษาอังกฤษ
Magnifying glass
เดี๋ยวหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันช่วยยังไงเดี๋ยวมาดูด้วยกันเลยมาใกล้ๆ
สีขาวๆหรือสีแดงๆเนี่ยพระจันทร์
แดงๆอ่ะ เห็นป่ะ
เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็น
โอ้ยยุงกัด ก๊อปปี้ออกมาไม่ใช่เหรอ
เอ้ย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 แทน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 ดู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 
เห็นแล้วเห็นแล้วถ่ายอยู่
โฟกัสยังเมื่อกี้โฟกัสยัง
โฟกัสได้แค่นี้แหละ
นี่
A few moments later.
ผู้นี้ไม่สามารถทำหน้าที่นี้บรรลุได้ ท่านแทนเลยเป็นท่านแทนที่เป็นตากล้องของช่องนี้ก็เลยเป็นคนช่วยจัดการครับ
สู้ๆนะคะ
เดี๋ยว
หนูจะบอกว่าเมื่อไหร่จะได้ดวงจันทร์นะคะ
เนี่ยแว่นขยายพ่อเป็นคนเอาไปซ่อนเนี่ย
โอ้
ก๊อปปี้ออกมาไม่ใช่เหรอ
เออเดี๋ยว
ไอ้วันนี้ก็ไม่รู้หายไปไหนอีก
โอ้
ก๊อปปี้ออกมาไม่ใช่เหรอ โอ้
อีเฮ้ยเฮ้ย
ก๊อปปี้ออกมาไม่ใช่เหรอ
ดูดูรูปดูรูปใหม่ดูรูปใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กดเมื่อกี้อัดอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวดูโอ้โห
เดี๋ยวโฟกัสโฟกัส
ที่
ได้แล้วน้องจะได้ถ่าย
โอเค โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้างั้นหนูขออนุญาตเก็บกล้องได้ไหมคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองใหม่ลองเมื่อกี้เมื่อกี้มันน่าจะเป็นฟุกมากกว่า
One eternity later.
เนี่ย
ไม่ได้สักที
เอ่อพอแล้ว เรียบร้อย
โอ้โอ้
สำเร็จก๊อปปี้ออกมาไม่ใช่เหรอ
โอ้ ดูจาก เมื่อยแขนไปแล้วเมื่อยแขน
เมื่อย
เออ
เราเนี่ยเมื่อยที่สุดแล้วเนี่ย
โอเคเรามาจบภาพด้วยดวงใจสวยๆกัน
อันที่แสงเล็กกระจิ๋วเดียวนะคะ
โฟกัสกัน แต่ก่อนอื่นที่จะจบคลิปนี้ไป
มืดมืด
กรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทรล โอเคกลับมากลับมาที่ทีมต่อ
พยายามให้เครดิตกล้องตัวเองอย่างเต็มที่เออแต่เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะโอเคครับถ้าสมมติทุกใครถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับจบด้วยภาพดวงจันทร์เก๋ๆ
คุณทีมไม่มีใครแคร์คุณหรอก channel ที่ยังไม่ถึงร้อย sub อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้ช่วยกดปุ่ม subscribe เพื่อที่ช่องของคุณทีมจะได้ขึ้นไปถึงร้อย subscribe ครับ